เราชมการแข่งขันกีฬาในประเทศกันบ้างนะครับ อย่างกกทหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ร่วมมือกับจังหวัดภูเก็ตนะครับ จัดการแข่งขันเทนนิสนะครับเพื่อตอกย้ำความเป็นเมืองกีฬาครับ นายพิเชษฐ์ ปานพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายเจริญชัยสุวรรณศรีครับผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาภูมิภาค การกีฬาแห่งประเทศไทยก็ร่วมแถลงข่าว การแข่งขันเทนนิสในรายการ SAT ภูเก็ตเทนนิส Invitation 2022 จะมีขึ้นจนถึงวันที่ 26 มิถุนายน รายการนี้นะครับเทนนิส Invitation ประจำปีครั้งแรกของจังหวัด ก็จะเชิญนักกีฬานักเทนนิสมืออาชีพ นักเทนนิสระดับเยาวชน แล้วก็นักเทนนิสสูงอายุเข้าร่วมแข่งขันเพื่อส่งเสริมกิจกรรมด้านกีฬา รวมถึงการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในจังหวัด ก็จะแบ่งเป็นประเภทนะครับ เป็นประเภทบุคคลทั่วไปชายหญิง และประเภทผู้สูงอายุคู่ผสมอายุรวมไม่น้อยกว่า 100 ปีชิงเงินรางวัลรวมกว่า 300,000 บาท โดยการแข่งขันจะมีขึ้นที่สนามเทนนิสเทศบาลนครภูเก็ต ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 26 มิถุนายน ด้านนายทัชชัย สันสนพิทยากร นายกสมาคมกีฬาบาสเกตบอลอาชีพไทย เปิดเผยถึงการเตรียมจัดการแข่งขัน Thailand Basketball League หรือว่า TBL 2022 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 25 มิถุนายนถึง 24 สิงหาคม มี 10 สโมสรชั้นนำของไทยร่วมแข่งขัน แต่ว่าปีนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ 10 สโมสร จะได้รับสิทธิ์ draft นักกีฬาระดับโลกที่มาลงทะเบียนในการ draft ของ TBL เข้าไปร่วมทีมก็ลงแข่งได้สโมสรละ 2 คน โดยนักกีฬาแต่ละคนล้วนเคยผ่านกันเป็นผู้เล่นในทีมใหญ่หรือว่าทีมชั้นนำของโลกมาแล้ว
ลูเบนโดนอาชีสตูได้
อย่างเช่นลีกของสหรัฐอเมริกา
ยัดในให้
สเปนไนจีเรียแอฟริกาใต้
ไปโดนสตูคืนครับที่บูม
ซึ่งทางสมาคมก็เชื่อว่าจะช่วยยกระดับการแข่งขัน รวมถึงพัฒนาฝีมือของนักกีฬาไทยให้สูงขึ้นได้
เข้าในบอลหลุดครับแต่ยังได้อยู่กับตัวยิง
นอกจากนี้ ในการแข่งขันรอบแรกทั้ง 10 สโมสร
บอลมาอยู่ที่ชุดิตากอนนิวให้กับไป
จะเดินทางไปแข่งขันที่สนามกลางนะครับ ทั้งยิมเนเซียม สนามกีฬากลาง 4,000 ที่นั่งจังหวัดสุพรรณบุรี
กลับมานิวใหม่ อยู่ตัด ครับเดโลอยู่กับหนึ่งเพื่อนแล้วก็อาซิ
โรงยิมองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
ไกลกระชอกออกมา
โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่น
สไนเปอร์เองเอาบอลลงให้เดโล
รวมทั้ง FBA หรือโรงเรียนไทยบริหารธุรกิจ ก่อนจะกลับมาแข่งในรอบน็อกเอาท์กันที่กรุงเทพครับ
เจอกับนิว
ก็เพื่อต้องการโปรโมทแล้วก็ปลุกกระแสกีฬาบาสเกตบอลของไทย
เดโลโอ้โห หมุนลูกนี้ครับลงไป 6-4 สไนเปอร์
ไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศด้วย
ขึ้นนำ เหลือ4นาที10วินาทีอาชิขึ้นลูกนี้